ร้าน Rollothailand นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวปืนเป็นปืนแบงก์กันนะครับ หรือว่าปืนเสียงเปล่านะครับ ของค่าย KUZEY Arms ประเทศตุรกีนะครับ ตัวนี้เป็น ในรูปแบบของทำมาเป็นเวอร์ชัน FBI เวอร์ชันนะครับ ในกล่องก็จะมี คู่มือการใช้งานโลโก้ตีนตุ๊กแกไม่ใช่โลโก้ เป็นคล้ายๆแบบ ตีนตุ๊กแกไว้ติดพวก ตาสัญลักษณ์หน้าอกไอ อะไรพวกนี้ประมาณนี้ ก็คือจะเป็นตีนตุ๊กแกประมาณนี้ แล้วก็จะมีตัวปืน แล้วก็มีแมกกาซีนนะครับ เป็นรุ่นก๊อก19นะครับ ถอดแบบมาจากก๊อก19 9x19 ออสเตรีย เราจะทดลองยิงดู ทั้งสองกระบอกเลยนะครับ นี่ในกล่องก็จะมีคู่มือ ตีนตุ๊กแกสำหรับติด เวทติดอะไรพวกนี้เสื้อเวทเสื้อเกราะอะไรพวกนี้ น้ำมันเยอะ จะเช็ดน้ำมันออกเรามาดูความสวยงามนะ ดูฝั่งนี้ก่อนเลยครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น marking จับดูก่อนอ๋อ marking ร่องลึกนะครับ marking ร่องลึก แล้วก็มาดูฝั่งนี้เหมือนกัน ฝั่งนี้ก็จะเป็น marking ใส่เป็นโลโก้ FBI เลยนะครับ นะดูฝั่งนี้ ก็จะเขียนมี ยี่ห้อ KUZEY GN19 Make in ตุรกี แล้วก็มีโลโก้ FBI มีไอ้สกรีน marking FBI ตรงนี้ร่องลึก แล้วก็เป็นโลโก้ของ FBI ของสหรัฐครับ เรามาทดลองยิงกัน ทั้งสองกระบอกกระบอกละ5นัดนะครับ แมกกาซีนบรรจุ เดี๋ยวนะ1เดี๋ยวนับให้เลย 2 3 4 5 แมกกาซีนเขาเวลาลงไปมันจะสลับฟันปลาลงไป ก็คือจะจุได้เยอะ 4แล้ว 5 6 7 8โอ้แน่น 9 10รายละเอียดตัวปืนที่ผมจะลงไว้ใน ใต้วิดีโออีกทีหนึ่งนะครับสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ 11 12โอ้โหแต่ใส่ได้เยอะ 13 14น่าจะประมาณ17เลยนัดเลยนะเนี่ย โอ้ย14 15นัดแน่นแล้วครับ แต่จริงๆแล้วก็ไม่ต้องไปบรรจุขนาดนั้นก็ได้นะครับ สัก ครั้งละ10นัดก็ได้เพื่อถนอมสปริง แมกกาซีนนะครับ เราจะทดลองยิงเรามาดูลูกเล่นของปืนก่อน ตัวนี้ก็จะถอดแบบมาจาก อาวุธปืนจริงเลยนะพวกนี้คล้ายๆแบบลูกเล่นอะไรพวกนี้จะคล้ายๆกันแต่จะไม่มีหัวกระสุนออกแค่นั้นเองจะเป็นปืน เสียงเปล่านะครับ เนี่ย ค้างสไลด์ได้ ปึ๊บ ระบบ safe จะอยู่ตรงไกปืน ถ้าเราไม่เอามือเข้าไกเนี่ยมันก็ลั่นมันก็จะยิงไม่ได้นะเห็นไหมเข้า ระบบ safe ก็คือตรงเดือยตรงเนี้ย เนี่ยถ้าเดือยตรงนี้ปุ๊บยิงได้เลยนะ ถ้าไม่ตรงเดือยนี่ไม่มีลั่น ปุ๊บโอเค ทดลองยิงดูเลย กระบอกละ5นัด1 2 3 4 5โอเคแล้วผมจะทดลองกระบอกแรกผมจะยิงทีละนัดละนัดแล้วก็กระบอกที่2เนี่ยผมจะยิงแบบ ยิงรัวเลยนะยิงแบบยิงรัวว่ามันจะมีติดขัดอะไรไหม แรงถีบเยอะมากเลย สไลด์ค้างปกติ ต่อไปก็จะยิงกระบอกที่2นะครับเอาแบบ ยิงแบบรัวยิงแบบเร็วๆเลยนะครับให้แบบว่าปืนจะติดขัดมีปัญหาติดขัดอะไรไหม 1 2 3 4 5ท่านใดสนใจก็เข้าไปดูที่เว็บไซต์ของเรานะครับเราจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ไว้ให้ใต้วิดีโอนี้และรายละเอียดตัวปืนน้ำหนักความสูงหรืออะไรพวกนี้ นี่มา test การทำงานของปืนว่าใช้งานได้ปกติไหมเสถียรไหม กระบอกที่2 เข้าไม่ตรงเลยนะ ปึ๊บถ้าปืนเป็นแบบนี้ปึ๊บ ต้องถอดแม็กกาซีนออกก่อนเลยนะครับอันดับแรกปึ๊บก็คือมันขึ้นไม่ตรง เคลียร์ปืนก่อน จากนั้นเราก็บรรจุเข้าไปใหม่นะครับ ปึ๊บ เดี๋ยวทดลองยิงใหม่เลย ตัวนี้ยิงแบบ ยิงรัวนะครับยิงแบบเร็วอ่ะไม่ใช่แบบยิงรัว ยิงต่อเนื่อง ใช้ได้รุ่นเนี้ยแรงถีบนี่เยอะมากเลยอ่ะเพราะสไลด์เอาง่ายสไลด์เขานี่มันหนามากเลยนะ หนาแล้วก็หนักเวลาถีบแบบได้อารมณ์ โอเคคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแค่นี้ครับท่านใดสนใจเข้าไปดูที่ลิงก์ของเราอ่ะสวัสดีครับ